เอ้ย ใครปลุก เอาไงปลุกพี่ทำไมอ่ะ เอาแล้วทำไมน้องไงใส่ชุดนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้า ทำไมเราใส่ชุดแบบเนี้ยเนี่ยดู มงกุฎก็ใหม่ ชุดก็ใหม่ใช่ไหมไง กระเป๋าก็แบบ ใช่ นี่เดี๋ยวก่อนนะ ใครใส่แต่งตัวให้เราเนี่ย เฮ้ยแล้วทำไมน้องไฮผิวเหลืองอะไปออกกำลังกายมาเหรอ
ไม่ใช
เฮ้ย
่
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่กันในไหนเนี่ย เฮ้ย สัญลักษณ์แบบนี้ เกมนี้มันคุ้นๆเหมือนเราเคยเห็นในซีรีส์หนึ่งเลยอะ
ใช่
ใช่ โอเคฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กันในหน้าเกม Squid Game นะครับ หรือว่าเป็น Red Light Green Light นั่นเอง ซึ่งเป็นเกมหนึ่งที่ตอนนี้นะครับ ได้รับความนิยมกันล้นหลามเลยนะฮะ Red Light Green Light อะไรก็ช่างเดี๋ยว ตอนนี้เขากำลังจะต่อแถวไปเพื่อที่จะเล่นเกมนี้กันนะฮะ น้องไงตอนนี้ประตูยังไม่เปิด และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาบอกไว้ด้วยนะเขาบอก <laughs> โอ้ยพูดไม่ชัดเลย เขาบอกไว้ด้วยว่าถ้าเราชนะเนี่ย เขาจะให้เงินเรามูลค่ามหาศาล เป็นล้นหลามเลยเหรอไง เราจะรวยเป็นเศรษฐีแน่ ดูดิ เงินค่าขนมชั้นได้แค่79อัน ส่วนน้องนายได้ 2,000 นะฮะ
ไม่ใช่ศูนย์
ฮะ
0 บาท
0 บาท วัด
เอาไปซื้อชุด
ไม่เชื่อ น้องฮะ ผมเห็นน้องอายเขาไปเล่นมา
เนี่ย
อ้าว น้องอายได้0คุณผู้ชมแสดงว่าน้องอายไปใช้เงินอย่างสิ้นเปลือง ใช่แล้ว น้องอายเขาไปใช้เงินมาตอนแรกใช้อยู่ 2,000
ก็เห็นชุดแดงมันถูกนี่
นี่ฮะ เราสามารถมองคนที่เล่นอยู่ข้างนอกได้นะฮะ นี่ คนเล่นข้างนอก
เหลือกี่คน
จะเห็นได้ว่าเราจะเจอกับเจ้าตุ๊กตาเหมือนในซีรีส์เลยฮะ ส่วน
เหมือนตุ๊กตาถูกสาป
ใช่ เหมือนเป็นเกมหนึ่งนะฮะ ที่ตอนนี้ได้รับความฮิตกันเยอะมากๆแล้วก็ส่วนตรงเนี้ยมันเหมือนในหนัง
เชื่อ
Squid Game เลยนะฮะ นี่ดูจากหน้าเกมเนี่ย
เตียง
เหมือนเบ๊ะเด๊ะส่วนไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรง
พี่คุณ
ใช่ฮะ
หนูว่าเตียงมันเหมือนผู้ป่วยนอนอยู่นะ
ใช่ มันเหมือนผู้ป่วยนอนนะ มันจะเป็นเหมือนแบบ
เตียงผู้ป่วย
อาร มณ์แบบห้องนักโทษนะฮะ ห้องนักโทษ
เตียงผู้ป่วย
ส่ วนใครที่โดนกากบาทเนี่ย แสดงว่าคนนั้นเด
ตาย
ทนะฮะ เดท ส่วนพวกยามสองตัวนี้เนี่ยก็เหมือนในหนังนะฮะ บางตัวก็แบบอ้วนๆนิดนึง ไปกินขนมมาใช่ไหมเพื่อนเอานะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยในนะตอนนี้เดี๋ยวรอให้ประตูเปิด นี่ไงประตูเปิดแล้วจ้า เข้าสู่นะข้างนอก เหมือนในเกมเลยนะฮะ นี่ซีรีส์มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ แบบอารมณ์แบบนักโทษมาเล่นเกมแบบเหมือนเกมลุ้นตายนะ เกมลุ้นตาย ไปติดตามซีรีส์ได้นะฮะ จาก Netflix นะฮะ ไม่รู้ว่า <laughs> ผมตอนนี้ผมยังดูไม่ครบนะฮะ เพราะว่าไม่มีเงินเอาไว้สมัคร Netflix และผมก็ไม่เคยดู Netflix นะ จะดูได้ในแต่ YouTube แหละ นี่ดูจากเกมแล้วเหมือนจะไม่ค่อยยากใช่ไหมว่าไง เราต้องรอจำจังหวะมา เสียงหน่อย Green light นี่วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปหยุด เย้ทันอ้าวไม่น้องนายอย่าตาย น้องนาย ไม่นะเสียน้องผมไปแล้วจังหวะนี้
ลูกกากบาท
จะตายไม่ตาย โอ้ my god มันยาก
ลูกกากบาทเขาเป็นคน
ไม่ ใช่มันไม่เหมือนอย่างที่คิดเลยใช่ไหมว่าไง มันไม่เหมือนอย่างที่คิดเอาไว้ ปกติเราดูแล้วมันเหมือนดูทรงแล้วมันเหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่มันยาก มันยากอะคุณผู้ชมคือเกมนี้มันยากมาก และอีกอย่างหนึ่ง เราในเมื่อเราได้เงินมาพอประมาณแล้วก็สามารถเอาไว้ซื้อแบบพวกชุดอะไรพวกนี้ได้นะฮะเดี๋ยวบอกเสียงก่อน นี่ฮะ เราจะซื้อแบบพวกชุดอะไรพวกนี้ได้มาได้นะครับ บางชุดก็ราคาถูกๆส่วนชุดที่ผมอยากจะได้มาใน ฝันของผมเนี่ยก็คือเจ้าชุดนี้ฮะ เจ้าชุดชมพู <laughs> เจ้ายามมาแหละ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่แค่มูลค่า79เหรียญ อะไรครับเนี่ย ได้เงินมาน้อยอ่ะเอาไงใช่ไหมเราได้เงินมาน้อย
ก็คือแบบชุดยามคือถูกมากแค่35 บาทเอง
แน่นอนนะฮะเราเป็นคน
โจร
ดี เราเป็นคนดีต้องไม่ขโมยเราต้องทำตามกฎเกม
ไม่เอาอยากเป็นโจรอ่ะอยากปล้น เงินอ่ะ
จริงไม่เอานะ ดูดิตอนนี้ 2-3 คนนะเขากำลังยืนแบบเหมือนรูปปั้นเลยฮะ
รูปปั้นที่แสนเงางาม
เดี๋ยวก่อน
ระหว่างรอก็เต้นก่อน
เต้นเลยนะฮะ
มีทั้งเจ็
เดี๋ยวเต้นไปก่อนเต้นไปก่อน
ดท่าเต้นเนี่ย
จะว่าดิ รอก่อนนะฮะสักครู่หนึ่ง ตัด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 
พี่คุณดูนะ
ตัด หาไง
ดู มาพร้อมกัน เอาอันไหน
ฮะเอาไหนอ๋อ
1 2 3 4 5 6 7
พี่เอา 7 7ก็กัน7เฮ้
เอานี้
พี่ก็7จ้ะ <laughs> ตบมือตบมือแจะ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 ตบมือ เสียดายไม่มีท่าเต้นแบบคลาสสิกอะ คนมาทุกคนได้กันมาได้ไงเพราะท่าเต้นคลาสสิกเนี่ยอยากได้อะ ใช่ไหมทุกคนบอกกันมาหน่อยตอนเนี้ย อันนี้เราสามารถดูคะแนนได้ครับ ของผู้ชนะตอนนี้ ดูมันได้เงินมา 3,000 เหรียญ
คนแรกเนี่ย
เนี่ยใช่
โอ้โหเราต้องไปปล้น
เอ๊ะ พี่จะทำอะไรสนุกสนุกให้ดู พี่จะทำอะไรสนุกสนุกข้างบน ขึ้นไปไม่ได้ ไม่ มันขึ้นไปไม่ได้
ขึ้นไปได้หนู
มา
The first game, you will be playing red light, green light.
มาประตู เปิด ประตูเปิด
You are allowed to move forward when it shouts out green light.
วัด ได้แล้วได้แล้ว
Stop when it shouts red light.
มาครั้ง นี้ฉันต้องได้เงิน มาให้เยอะ
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
เหมือนเขาจะอธิบายว่า
Players across the finish line without being eliminated within the 5-minute playtime will pass this round.
เรื่องถ้าพูด ว่า green ก็ ให้ไปได้นะฮะ ส่วนถ้า ไม่ใช่ green ส่วนถ้าไม่ใช่ green light ถ้าเป็น red light ก็ห้ามเดินไปครับ ไม่งั้นโดนยิงตาย นี่คือยิงแบบสดๆเลยนะฮะ โหดมากเกมนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 9 วิ รอก่อนสักครู่หนึ่ง 4 3 2 1 โอ้ย ไม่ได้อยู่กับน้องไง Green light ฉันไปก่อน หยุด อยู่นิ่ง โอ้โห ผู้หญิงคนนั้นคอยดู ฉันขอให้เธอตาย <laughs> ไม่ตาย เฮ้
Green light.
Green light ไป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 หยุด
หยุด
จะเดินไปสักประมาณ2วิก็พอ2วิหยุดนะฮะ ดูดูดูไอ้คนนั้นมันวิ่งไปแบบ โอ้โห ไปแบบชิลมาก ยกเว้นเราดูดิ ยิ้มแบบมีความสุขนะฮะ เหมือนอยากเดินไปให้ได้
Green light.
1 2 หยุด นี่ฮะ ตาม step ผมกับน้องนายที่คิดกันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนตอนที่จะเล่นเกมนี้ฮะ เฮเด <laughs> เล่นอะไร
Green light.
1 2 หยุด เดี๋ยวค
แบบไปชิว
ราวนี้จะไปแบบ3วิบ้าง จะไปแบบ step 3วินะฮะ ดูซิว่า step 3วิมันจะทำให้เรารอดไหม
ๆจะมาเลขไปคนหนึ่ง
1 2 3 หยุด
สอง โอ้สามเลยเหรอ
3วิ ไม่รู้ เห็นไหมบอกแล้ว step 3วิได้ 1 2 หยุด
สอง
คราวนี้มันเริ่มเร็วพอเราไปใกล้มากกว่านี้ red light
หนึ่งสองสาม
หยุด 3 หยุด
หยุด
คนนี้คนแบบนี้คนเล่นเยอะนะฮะ A E I O U 1 2 3 หยุด
หนึ่ง สองสาม
จะถึงแล้ว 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 โอ้โห ง่ายเกินไปหรือเปล่าครับ คุณผู้หญิง เจ้าเด็กผู้หญิง
หนึ่งสองสาม
ไปถึงจะได้
รอหนูก่อน
รอก่อนนะ เดี๋ยวรอไงฮะ จะได้ ชนะ ดูฮะ นี่จูบยามคนนี้หน่อย นี่ฮะ online dating มามาเย้ ตื้อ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 ลงมาทัน นี่ฮะ ดูหน้าผู้หญิงคนนี้ดู
บิดเบี้ยว
แบบ ดูหน้าผู้หญิงคนนี้แบบ
คุณครูมาจูบกางเกงในเขามา
ไม่ค่อยมีความสุข <laughs> ไม่เอาไม่เอา นี่ฮะมันจะเป็นแบบสนามหญ้าเฮ้ยจะได้เงินมาเป็นเงินมหาศาล
ได้เงินของหนูได้เงินมา360
โอเคเรียบร้อย เอาอีกสักตาไหมเอาสักประมาณ3 ตา
ไม่ 7
ไม่อะ
ตาไปเลย
สามตาเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวคนดูแล้วเบื่อ มาไอ้จริงคนดูยาวแล้วมันรู้สึกว่าคนน่าจะชอบนะ มันมีกฎเกณฑ์ YouTube อยู่
The first game,
The first game
playing red light, green light.
มาครั้งนี้ต้องให้ได้
You are allowed to move forward when it shouts out green light.
ครั้งนี้เรา ต้องได้เงิน เยอะให้ได้ถ้าไม่ถึง 1,000 ก็
Stop when it shouts red light.
ไม่ต้องออกจากเกมนะ จ๊ะ
If your movement is detected afterwards,
ไม่รู้ ว่าถ้าเปาไปก่อนมันจะได้ไหม
you will be eliminated. Those players who cross the finish line without being eliminated within the 5-minute playtime will pass this round.
ชุด แดงชุดแดง ชุดแดง เฮ้ เฮ้ ชุดแดง นี่คุณผู้หญิงคุณจะไปไม่ได้นะคุณไม่ต้องไปผมขอให้คุณแพ้คุณไม่มีสิทธิ์คุณ ไม่มีสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์ชนะ เดี๋ยวไปเอานิสัยนี้มาจากพี่คชาแน่นอน อ่ะ คุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์1 2 3หยุด ผู้หญิงคนนั้นเขามีสิทธิ์ใช่โอ้โห เดทจ้ะ เดทจ้ะ เดทเลย จังหวะนี้เงินมาดูกันดีว่าเงิน400เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง เงินนี้ เป็นเงินที่เราเก็บทุนมาจากการ เล่นตุ๊กตาตัวนั้น เนี่ยฮะเงินที่แพงที่สุดก็จะเอาไปซื้อนั้น จังหวะนี้ออกมาดูคนเดินไปแบบ speedrun กัน นะฮะ ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเล่นอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ